เมียงเมียงฮะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวใส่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  ฮะใส่ใส่ใส่ ห้องครับผมห้องครับผม โอ้สองตัวเลยนะ อ๋อแอดไอเห็นไปพี่น้อง สองตัวครับผมตัวนั้นตัวใหญ่ปะ ตัวใหญ่ปะโอ้ยสองตัวถูกพร้อมกันครับผมบาทนี้ บูตีนอย่าไปเลยครับผม ครับผมพี่น้อง สวัสดีครับผม นาย ห้วยราชครับเรียกอะไรตกดินครับผม บรรยากาศบ้านนอกคอกหน้าครับยุ่งห่วยครับผมนี่ออกมายุ่งห่วย พูดปลา มีนัดกับทีมงานดับแนวอีกแล้วครับ ดับแนวแต่ว่าซุมือนี้ ญาติได้เปลี่ยนอยู่ครับว่าเริ่มสิบ่ดับแนวแล้วครับเริ่มสิบ่มีแนวให้ดับแล้วครับผม <laughs> ตั้งซื้อดับแนวตั้งปีแรกที่พ่อกันครับผม บ้านนี้สิบ่มีแนวให้ดับบ้านนี้ <laughs> เอาแค่ได้กับเขาครับผมพี่น้อง นี่ทีมงานครับผม ทีมงานดับแนวครับ ไปใส่บ่วงเซ็ตเบิดแล้วครับผม ผมหัวก็มา ต่อจากนี้ก็จะเตรียม เตรียมไป พื้นที่ครับผมพี่น้อง หมองอยู่หมองเศร้าหมองนอนหมองพักครับนี่ เดี๋ยวก็จะต่อไฟใส่ครับผมพี่น้อง ติดตามครับผมหัวหัวสิกว่าไฟแล้วบ่ <laughs> สิดังไฟแล้วครับผม <laughs> โอ้เขา เขาจิหุงเขาก่อนแมนแมนดังไฟหุงเขาก่อนครับผมห้วยป่ายังก็ดีเนี่ยไปคุณ ห้วยว่าอันป่าครับเป็นไงชะลอครับผมยินเมียชะลออาบน้ำแล้ว เอา ติดตามครับผมดังไฟบัดนี้เดี๋ยวผมจะต่อ ไฟไปใส่ครับให้มันแสงสว่างครับผมพี่น้อง นี่เสียนนมเฮาเชฟ เชฟมาห่อนนี่ไปใส่บ่วงให้กันนะครับใส่แล้วแล้วนี่ก็เตรียมตัวครับผม
ใส่บ่วงมาทำมัน
เป็นเชฟ
ลอยกว่ามันอะไรไรบ่วงนี่ก็ได้
มือนี่โอ้ย เอ้รุ่นเสี่ยวเสี่ยวหนุ่มบอกว่าลอยไอ้บ่วงลอยกว่าใส่เบอร์เลย แต่ว่าแบ่งใส่ทั้งคืนนั่นมันว่า <laughs> ใส่ว่าเรามองก็มีนะครับ ไก่กันบักจักว่าจักกิโลครับผม เชฟหนุ่มเขาเริ่มตั้งหม้อแล้วครับว่ามันตั้งหม้อต้มปลาต้มยังได้ครับ หุงเข่าครับผม หุงเข่าไว้ก่อนครับกับเข่านี่เอาไว้ที่หลังครับ อืมกับเข่าเข้าหากันที่หลังฟังทั้งหมดกับจีนอนแล้วครับผม อาชะลอ <laughs> กลางเต้นแล้วครับผม แต่เว้นหัวกระตุกดินทั้งหนึ่งกลางเต้นแล้ว นี่ครับ มาใหม่ครับผมน้องใหม่ครับไอ ทหาร มันเป็นหลักมาเด้อล่าเขามาอยู่เด้อ <laughs> ขันล่ามาขันลักมานี่เขาน้ำเห็นเด้อนี่อยู่ใน <laughs> น้ำห้นเดือดบ่เซียนหนุ่ม เชฟหนุ่มน้ำห้นเดือดครับหุงเข่า แต่ว่านี่ครับเมนูแรกของเชฟหนุ่มคืออันนี้ครับ ตำบักหุ่งครับผมก่อนเลยครับผม บ่ว่าจะไปใส่อยู่งานใดครับผมไปมงใดก็ตาม เมนูแรกครับ ห้องทองไว้ตำบักหุ่งครับผม
โอ้ไปตำหงไปซื้อบักฮุงอยู่บ้านเด้อ
เออ ทั้งนี้ก็
หน่วยใหญ่ๆ
มีอย่างมูมาผัดครับผมนี่ แต่ชะลอนี่ เตรียมตัวแล้วครับผมนี่ กางเต้นกวนมูเลยกางเต้นตะเว้นตุกดินตะเว้นแดงๆอยู่หุ่นขี่ตะเว้น
กลางกลางค่ำเกินไม่เห็นเนี่ยไม่เห็นลูก
ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆมือนี้เฮ้า อันนี้กินนี่ มีตุนไว้นะครับ นี่สองห่อละนี่ โอ้ยมากับทีมงานนี่บ่ต้องห่วงครับผม จังไรก็มีกิน
มึงมึงจะหุ่นหุ่นพวกอะไรหุ่น
<laughs>
กันอยู่ไกลหวยบ่ต้องยากเลยหวย
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆครับพี่น้องติดตาม ว่าเขาจะมีรุ่นหยังบ่ พี่น้องครับผม หุงข้าวแบบนี้สิแซ่บครับหอม นี่
สมัยก่อนห้องนี้ตัว
ธรรมดาน้ำมันนี่ เอาลิ้นออกมีอย่างนี่เอาเกลือห้อยหน่อยนึงนะโอ้กินแซ่บนะนี่
ครับแม่นครับ สมัยก่อนห้องนี้ก็
เออ
ใหญ่มาหันตัวนี้
คล้ายๆ
น้ำเขาห้องนี้แล้ว
เออหยอดน้ำข้าวต้ม
อืมครับ
<laughs> พี่น้อง
น้ำง่วงพวกนี้เอาเชื่อเลย
ถ้ากินเข้าไปนี่ว่าหยอดน้ำข้าวต้มอันนี้แหละครับน้ำข้าวต้มนี่ <laughs> ของแท้ครับผม เออ เอางานเขาครับผมที่ตำบักฮวงลืม
ขึ้นสาก
เมืองนู่นน่ะสากจำเป็นครับผมพี่น้อง แต่ว่ามันสูดไปใส่มือนั่นคมๆมัน แต่ว่าทหารเพิ่นเรียนมากครับบ่ต้องห่วงครับผม นี่เพิ่นห่อนพิซซ่าเพิ่นเลยโอ้ใช่ ทหารเพิ่นห่อนพิซซ่าครับผมเอาพิซซ่าออกมาใส่ครับผม
โอ้
อ้าวงานเขา เซียนเคเฮาครับ เฮ็ดสากจำเป็นครับผม ไอเอาไม้เป็นๆมานะเบื้องนี่ล่ะฮะเป็นไม้ผีเบื่อไอเฮากินแล้วเบื่อน่ะ อืม ไปแล้วครับ รินน้ำออกครับผมนี่สูตรโบราณครับผม สูตรตะพอตะแม่ตะปูตะญาติ ปูญาติสังขยาครับนี่รินน้ำออกธรรมดานี่ เสียดายน้ำอยู่ครับ
พอดียัง
แต่ว่าบ่มีแนวใส่ไปครับผม
ใส่ ใส่เกลือเนาะ
โอ้ใส่เกลือพี่น้อง
ใส่เกลือใส่น้ำตาลไปก่อนนี่เนาะ
แซ่บเด้เนาะ
ครับ
เดี๋ยวก็เดี๋ยวมาขางไฟคือเก่าครับผม ตำหุงผ่านไปครับผม ต่อไปก็ผัดพริกครับ เอา หอมขึ้นมาครับผม อุ้ยตุยขึ้นมาแล้ว
เอาเป็นเหยื่อเลยมาติเก้
หอมหอมครับผมหอมอีกจังหน่อยเขาก็จะ ไปชิมกันครับ อันนี้อันนี้ออเดอร์ อ่า ห้องทองก็ได้ครับผมผมไม่ได้เห็นกับเขาเด้อนี่พี่น้อง เออไม่ได้เห็นกับเขาครับผมอันนี้ออเดอร์ครับผมพี่น้องเอ้าให้เบิ้ลพัดมาเดี๋ยวผมจะถ่าชิมครับผม ติดตามครับ
ใบมะกรูด ที่ไหนครับ
เอียงมาเขาจะตามด้วยนี่ครับ ผักพยนต์งัวครับผม ธรรมดาเขาจะแกงเลยใส่แฟกีเล็กเนาะ แต่นี่บอแมนครับมือนี้ จัดเลยครับ
ใคร
ปื้มบึ้มเลยยังไงครับผมนี่ หนังงัวพี่น้อง มือนี้เงี้ยวๆครับผม เล่นไปเลยสองตอนครับ อันนี้ไม่ได้กินเขานะครับนี่
นะทุบเลย
อันนี้ร่องท้องห้องท้องครับผม
วันนี้รถแดงใส่เลยวันนี้ขอทางเลย
ผัดใส่หมูแดงมันนี่แกงหือออม เออมาถือดินี่ผัดกับบ่แมนแล้ว
ขอทางหนึ่งนั่นขอทางมา
นะ
ขอทางอีกนึง
ข้างนึงก็ใส่
ใจเช่ไปช่วยกันใส่นะ
ใส่บ่วงมันเบิดอยู่ครับผม
คนเดียวใส่ไม่ หมดนักห้าสิบกว่า
เสียไรบ่เนี่ย
ใส่ซอยเลย
ฮะ
มันคือเสียมดูแต่เสียบ
ฮะ
บ่แม่นแน่หรอเด้อนี่
ที่เกี้ยยำมองเดียวนี่ใกล้ๆนี่
โอ้ยเสียมแล้วเสียมอีกอยู่เว้ย
ไปเลยเลยนี่
อ๋อ
อิ่มนี้จะบอกให้ชิมหนูอิ่มนี่
เรื่อง ที่ไหน
เอา
<laughs> ไอ้บื้อ
ตู้ใส่หลายเรื่องเผ็ดเนี่ย
พ่อละวะ
ตู้ใส่พวกหอมพวกมันเผ็ดแห้งพวก
ผู้กินเผ็ดบ่ได้
ใส่แล้วก็เช้าไปเก็บทีเดียวเนาะ
ผู้ใดมักเผ็ดจังกินบักพริกครับบ่ พ่อยกออกโลกมันสูงแล้ว เอาเจียนแนวอื่น
บอกมันอยู่มันต้องหวานหน่อยนึงหวานมันต้องใส่นะ หวานใส่น้อยเดียว
อันนี้จะว่าในกี่หลายหรอกครับเพราะว่าเพื่อนจีหูเขาเดี๋ยวจะผมได้เขาหน่อยที่หลังว่าได้กินดอกเขานั่นน่ะ
ใส่เกลือป่ะดิหรือไง
ใส่ครับ
หนังนี่นะ
ครับ
จะแซ่บเลย
พอบุญเลยบ่
หนัง
บ่
ไอ้หนังทางนครพนมเขาทำไงวะ
ไม่ อย่าบอก
หนังอะ
ฮะ
ทางนครพนมอ่ะเขาทำหนังนุ่มนะ
บ่
เออเอามา เอามาจีอย่างงี้แล้วก็
อันนี้ก็แซ่บเพื่อกันแหละครับผมพี่น้อง
ทุบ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 แล้วก็ นุ่มไหม หนังมัน
จานมา เอาเจเดียวรด นี่แล้วเจเดียวนั่น
คนฟันไม่ดีอย่ากินนะนี่
<laughs> เอาไปต้มก่อนครับผม
ผมเหมือนคนหนึ่ง
ต่อไปจีหนังครับผมภาพยนตร์งัวพี่น้อง
ยำ แต่ยำมันไม่
อันนี้เขาจะ
หนัง
เขาจะเฮ็ดเป็นสองยกครับมือนี้ ไปอีกสองยกครับ จัดไปครับผม ยกนี้ยกออเดิร์ฟแรกๆเดี๋ยวจะพาไปยามช่วงกลางคืนครับหลังจากกินจี้หนังแล้ว เขาว่าไหนกินได้เขา
ไข่ไม่ได้กินเลย
กี่มากี่มาติดตามครับผม
โอ้ยข้าวเหนียวก็มีเนี่ย
โอ้ยแห้งมากแล้วกับอย่างกับไอ้เอียงก็
ทำข้าวจี
กับไอ้เอียงก็กินกับไอ้ จี้หนังล่องมึงแหละแซ่บแหละ
นั่นไหมมักแห้ง
เอาหมดก่อนเอาหมดก่อน
มักแห้งมันเนาะ
ลืมถ่ายครับผมเกี่ยง
เอา
มึงได้หรอ
ตับเลย
มึงคอยเนี่ย
ตับหุ้งก็เหลือทำนี่ละพัด
ไอ้ย่างก็ได้นะคอยย่างไปก่อนเนาะ
พัดป่าเพื่อก็เหลือทำนั่นแหละครับ
ผมย่างที่ร้านกันแล้ว
ไอ้ หนังนี่ผู้ใดเฮ็ดไว้นี่ เดี๋ยวเอาไปฝากจานตองไงเด้อ หนังเลียครับเดี๋ยวไอ้จานเซียนเก้ว่าจะไปฝากจานตองครับผม
เสื้อเอา เออเออเอออย่าไว้
<laughs> แต่ว่าอยู่ในถ้วยเบิดแล้ว
เออ เอาไว้จานสอง
<laughs> ไปจานตองนะครับผม
โอ้แข็งไปเกินยัง ตั้งก่อนเห็นเลย
เออ จานเคก็คิดถึงจานตองก็จะไปให้จานตอง
เออ ครับผมพี่น้อง
กลับมาก่อน
สามชิ้น
เข้ากันแล้วแล้วแต่ว่า
บ่ได้ละบ่ได้
เดี๋ยวเขาอันนี้ยกแรกเดี๋ยวเขาจะไปยามยามบ่วงก่อนครับ
ก็เราจะไปวะ ไป
ไป
สี่ทุ่มไปชั่วๆก่อน
อืม เดี๋ยวเขาจะไปยามบ่วงก่อนได้พี่น้องเด้อ
แล้วทุ่มครึ่งเอง อืมทุ่มสี่สิบ สองทุ่มก่อนเย็นๆครับ
ตอนนี้ก็ซ้ำนี่แหละครับผมแรกๆม้วนม้วนหัวนัวกันครับผมซ้ำนี่ก่อน
แล้วจะขึ้นให้
รอมันชั่วก่อนค่อยไป
เออ
สองทุ่มพอดี พอแล้ว ถึงสองทุ่ม
มาครับมามือนี้ผมยางน้ำ เชฟหนุ่มครับ เมื่อกี้นี้เสียงไอ้เชฟชะล่อตามตูดมากครับผม อันนี้เรียกพ่นพ่นพ่นนั่นไหมพ่นที่เขาพอกันไหม บางแรกน่ะ แม่นวะ ดีๆเด้อไอ้เชฟหนุ่มดีๆเด้ออย่าเห็นคือจานตองเด้อยางผิดขั้นน่ะ <laughs> พี่น้อง จานตองเฮ็ดเสียนมุมเทียนึงนะครับ ยางจุดสุดขั้นหน้าครับผมฮู้ บอกว่าผิดขั้นน่ะตามมาติดๆก็คือตาชะล่อครับเบิ้งเอาครับผมแสงไฟครับ ทีมงานครับผมตาชะล่อเซียนเค เอ่อเซียนมอนเซียน ป้นทหารครับ อืมเซียนนมนี่ผมกำลังนำเซียนนมเซียนนมกำลังจะพาผมลงขั้นหน้าคือกันกับจานตองแหละครับผม <laughs> เงียบแต่เซียนนม เฮ้ยทางมันนี่มึงก็ดู ไม่ไม่ยวนบ่ คือบอกเนาะ ตามผมตามพี่น้อง มีบ่มีห้อยพานเลยนะ เข้ามาเร็วโพดบ่
อาอาจจะแม่น
ห่วยงานเขาเลยเข้ามาเร็วโพด พี่น้องครับผม ไอ้หนทางมันเบิ่งกันดู
โอ้โหจะมองอยู่
อืมหนทางมัน ไปเรื่อยไปเรื่อยครับผมเขาอาจจะมาเร็วเกินไปก็ได้ครับ นี่เสียงยังนก
โน่เรื่องหรอก
โอ้ยคือไม้ใหญ่แท้นี่ กระดาษแผ่นหนึ่งเลยตัวนี้
มีทางถูก
ทางหนูมีอยู่แต่ว่า
รอมันออกออกวันนี้จริง
สงสัยมันออกรอบดึกแล้ววะ มือนี้วันศีลอยู่วะวันพระอยู่วะ
คนผ่าเออมันกับมัน
มือนี้วันพระ พี่น้องรอตีหนึ่งครับผม เห็นมันพ้นวันพระไปก่อนพี่น้องเอา ติดตามครับผมไป ไว้รุ่นมืออื่นเศร้าครับมา อืมกินกันยังก็กินไปก่อนมือนี้ครับผม <laughs> มียังกินก็กินไปก่อนครับกับเขามือนี้ มือนี้วันพระครับ <laughs> ฮะ
หมดเดียว
บุ้ยห้างหมูแดงบาทนี่เอาเอาห้างหมูแดงเข้าไปกินบ้าง <laughs> อุ้ยห้างเหมือนใจหนึ่งครับผม <laughs> เจียวอีหลีนี่
เอาเอาเอา
ฮะเอาหมูแดงนะ
ไข่
ห่วย
ไม่ไข่เลย
โอ้ยพ่อนี่ใครฮะบอกเลย บุคือห้างใหญ่แต่เหรอ ห้างใหญ่เลยครับผมพี่น้องเมืองเอา มือนี้วันพายุหันเพิ่นว่าให้รอตีหนึ่งกันเบิ่งอีเกืองแล้วครับผมหุ่น อ่ะ ติดตามครับผมมืออื่นเศร้าค่อยว่ากันครับผมไป เพื่อเจียวงูแดงไงเพื่อนเอา เอาอีหลีนี่ <laughs>
หมดเด้อตา
แดงนะฮะ
หมดเด้อเท่านั้นอ่ะ
ครับผมพี่น้อง
หมดเลย
ที่แรกว่าจะเฮ็ดเป็นสองตอนบ่ได้แล้วครับ
มันแดงเข้ามา
ไปเบิ่งบ่วงเบิ่งหยังบ่ได้บ่ได้หนูเลยครับผม
เต็มเลยนี่
ก็เลยสิรอรุ่นมื้ออื่นเช้าแต่ตอนนี้กำลังเฮ็ดกับข้าวครับผม
เอามาเดี๋ยว
เฮ็ดกับข้าวกินข้าวก่อน
เดี๋ยวเราปิดเป็นไว้ดี
เออมื้อนี้มีเชฟทหารมาครับ
ผู้ใดไม่แกงไก่
เชฟหนุ่มเพิ่นก็กำลังสิห่อใบตอง
ยังก็
ดี ถือว่าดีนะครับนี่
บริษัท
<laughs> เอาแหนมมานำครับเชฟหนุ่มกำลังสิย่างแหนม
ยีไม่เนี่ย
<laughs> อันนี้หยังนี่ปลาหวาน อีกอันนึงอ่ะ
ปลาสมครับปลาปลาสมปลาสมครับมัน
อันนึงล่ะ อันนั้นเด็กข้างล่างมันหยัง
เป็น
ปลาหวาน
ครับผม
โอ้ยสมพักก็มี เบิ่งเชฟทหารก่อนครับว่ามีหยังพ่อได้เพิ่มเติมบ่ครับบ่ได้หนูจักตู่พี่น้องมื้อนี้ ดับแนวสิบ่มีแนวให้ดับแล้ว <laughs> ให้เชฟทหารได้อีหยัง
เอียนครับ
เอียนครับผม ฝีมือผู้ใดเอาได้มาใช้ปากคอนี่เห็นปากคอแบบๆอยู่
หมูอันนี้ปลาคอสามแล้วครับ
นี่ปลายักตัว
สองตัวครับ
ปลากระสองตัวพี่น้อง
สามเลยครับปลา
แต่ว่าเจ้าของป่านี่
นอก
ไปนอนแล้วครับเพิ่นบอกว่าบ่ได้หนูเพิ่นเครียด
นอกแล้ว
มื้อเช้าอีกที่นั้นเพิ่นไปนอนกับผม <laughs> เสียนเช่ครับผม เอา ว่าจะเฮ็ดเป็นสองตอนบ่ได้แล้วครับรวบเลยตอนเดียวเลยครับผมมื้อเช้ากินข้าวแล้วก็จี <laughs> เป็นรุ่นกันครับผมได้บ่ได้อย่าว่ากันครับ แต่ว่ามีรุ่นมื้อเช้ามีรุ่นครับผมเพราะว่ามื้อนี้วันพระ เฮาลอยมันเลยหกทุ่มไปครับผมจะเป็นมือของเฮา อันนี้กำลังย่างสมครับจัดไปเสี้ยนหนุ่ม เชฟหนุ่มกับเชฟทหารจัดไปอย่างกี่แรกก็มีปลาไหลอยู่ขอบคุณเซียนเก้ครับ <laughs> ไปเป็นไส้ไหม เอาพี่น้องครับผมเดี๋ยวจะกินข้าวกันครับนี่ครับข้าวมือนี้มีซ้ำนี่ครับมันบ่ได้หยัง หนูบ่ได้จักตัวมือนี้ก็ยอมรับ แต่ว่าก็โชคดีไปไอ้ เทียนเข้เพิ่นได้ ได้ปลาไหลมาตัวนึงแล้วก็
มดอะไรดิ
กับปลาสองตัวโอ้ยจะไปย่ามันตัวน้อยๆดอก <laughs> นี่ครับผม ไผสิตักขึ้นในเบิ่งว่ามีอย่างนี้เนี่ยแม่นแม่นแกงแกงน้ำมือซื้อหรือแกงปลานี่เฮานี่ เอาถ้าพี่มาดูเสียนม มันก็ดูมันแกงปลาหรือแกงน้ำอีหลีนี่มีแต่น้ำเต็มแท้ น้องวิตักขึ้นเบิ่งก่อนว่าครับมีอย่างเนี้ย ปลาคอครับผม ปลาคอครับปลาไหลครับพี่จังไดได้ปลานอกออกหน้าครับตำบักฮุงแล้วก็พัดปลา เอามาน้ำแน่ก็มี
ข้าวเหนียว
สม
ไม่ได้
อ่ามีข้าวเหนียวถูกใจผมเลยครับ
ข้าวเหนียว
กินซ้ำนี่แหละครับมือนี้จังไดมันบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ เอา กินแล้วแล้วก็สินอนมื้ออื่นเช้าเป็นรุ่นต่อครับผมตอนนี้มันยังหั่นปลาหวาน
ประมาณเซฟ
เอาเฮ็ดไปเจ๊หนุ่ม
เซฟ เซฟตี้ครับผม
พี่น้องครับผมจีบทายมาครับตอนกินครับผมเพราะว่ามื้อนี้มันบ่ได้หยังอีหลีมื้อเช้าเฮาสิไปรุ่นกัน ได้บ่ได้ก็คือว่าเฮ็ดทำมาหากินมันนอกของหน้าครับ มันก็มีมือใดมือบ่มันบ่แน่มื้ออื่นครับผมมื้อนี้วันพระ เลยหกทุ่มไปบ่แม่นวันพระเป็นวันของเฮาครับผม <laughs>
ไว้ของเรา
เจอกันมื้อเช้าครับผมพี่น้อง เออจากจากนี้ก็ราตรีสวัสดิ์ครับกินข้าวก่อนพี่น้อง โอเคครับผม ว่ากันไหมครับ นี่กำลังตักข้าวครับผมเสี้ยนมอนผม ครับผมพี่น้อง ตะเวนคืนครับผมหลังจากเมื่อคืนนี้ ว่าได้หนูไปขัวเลยครับกินกับตำบักฮุง <laughs> มียังกินอันนั้นครับผม ติดตามครับ ทีมงานแยกย้ายกันไป เบิ้งบ่วงเบิ้งยังล่ะครับผม ผมมากับเชฟนมคือเก่าครับ คืนนี้พลาดครับผมนี่ บ่วงหายบ่ หายยังล่ะ ไม่จะว่าบ่วงหายเถอะเว้ย ไม่เห็นนี่ หรือบ่แม่น บ่ได้ใส่เนาะ เห็นคือจานตองเด้อ <laughs> บ่วงใส่มึงหนึงหมายใส่มึงหนึง บรรยากาศยังมันสอบครับผม จัดไป อากลากพี่น้องอากลาก ไม้ครับผม ไม้อากลากเลย <laughs> ยามบ่วงมาครึ่งนึงเหรอครับผม ว่าถือจักตัว <laughs> งานเขาแล้วครับทีมงานผม เบิ่งเอาครับผมไม้ ไม้นี่คือใส่บ่วงนะครับ ทุกไม้ที่มีบ่วงครับผม มีแต่บ่วงนี่แหละซ่องเบิงอากลากอยู่นี่ <laughs> ไปจัดไป เก็บบ่วงครับผม อืม มันใหญ่บ่หือ คือมันงูเหลือมมากินหมด <laughs> เออ เมียงเมียงฮะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยว ใส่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  ฮะใส่ใส่ใส่ ห้องครับผมห้องครับผม โอ้สองตัวเลยนะ เอาแอดไอเห็นไปพี่น้อง สองตัวครับผมตัวนั้นตัวใหญ่ปะ ตัวใหญ่ปะโอ้ยสองตัวถูกพร้อมกันครับผมบาทนี้ โอ้ยตีนเหยียบไปเลยครับผม สองตีนสองมือเลยครับบาทนี้
ว่าจะไม่ถือ
เออจังสีนะเว้ยพ่อรุ่นพ่อรุ่น เอาแล้วเอาแล้ว <laughs> พี่น้องส่งซิกครับผม <laughs> ส่งซิกเสียมันครับ
ถ่ายเนาะ
โอ้ยแล้วแต่ครับผมเดี๋ยวมันจิพลาด
ไม่มีครีมตัดอย่างนี้
ท่านยัง
ถ้าเขียวมันครับ
บ่ สองตัวเลยครับผมพร้อมกันเอ้ยจังสีนี่ไหม ยังปิดตะมาใส่ในแม่เว้ยคือเมื่อคืนนี่โอ้ยเงียบกิ๊บครับผม เอาจัดไปครับผม <laughs> สองตัวเลยครับได้สองตัวเลยพร้อมกันนี่นี่เสียบนมครับผม เสียบนมบ่มีพลาดมือมาแล้วครับผม อย่าลงไปเฮ้ย มัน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 บาดนี้ เอ๊ะบัดจิตถือถือพร้อมกันสองตัวครับผมพี่น้อง <laughs> เว้ยยากุตุนกุตุนมาอยู่คน ตาสลอเสียนสลอครับผมเบิ่งอยู่ในถุงเจียวด้วยฮะ
ไม่ได้สักตัว
<laughs> พี่น้อง ตาจะล่อว่าบ่ได้จักตัวครับผม สู่เสียมนุ่มมาได้เลย
เส้นนุ่มได้เท่าไหร่
สองตัวแล้ว
ว้ายเดี๋ยวเขาเขียวพวกเนาะ
<laughs> แขวว่าได้หวน
ฮะ
แขวเขายังอยู่ข้างนึง
เดี๋ยวสักตัว
บ่ได้ตัวเลยนะ
ฮะ
โอ
ทางดีไม่ดีใส่หมดนี่
้ย
ทางไม่ดีก็ว่าไปดีเลย
<laughs> ไม่ใช่กลางคืนน่ะ
แล้วยังผู้ช่วยเมาอีกครับ ทะลุทลาย
<laughs>
ตายหมดโอ้ตาย
ไม่ยังอ่ะ
งูน้อย
ทีก็ตายวะ
บัว
นี่ครับผมได้อีกแล้วครับ จากสองเป็นสามแล้วห่วย
ลูกเบี้ยมัน
มันคือตัวน้อยเดียว เอาไปเลี้ยงเอาไปเลี้ยงตัวนี้ ตัวน้อยไปเลี้ยงก่อนครับผมมันน้อย ผู้ใดปลูกไม้ไว้นี่
หายเก่าครับ
ออกไม้เก่าบ่นี่หญ้าคือไม่ไม่อยู่เพิ่น นี่ไหม นี่หญ้าบ่นี่ <laughs> หญ้าไม่ไม่อยู่ดิ
เก่าครับ
โอ้ยมันบ่แม่นหรอกเก่าซ้ำไหน โอ้ยมันเขาใส่หมู่บ้านนี่บ่นอกว่าซะเนาะ นี่หญ้าไม่ไม่อยู่นี่ <laughs> มันไม้อยู่ห้องบ่
บัวครับบัว
<laughs> พี่น้อง <laughs> ไม้เขาหญ้าไม่ไม่อยู่ <laughs> มีน้ำหนูนึกว่ามีโอ้ยตายตายตาย อืม
ขนาดใส่พื้นจุดไม่ได้ขนาดนี้
มาพี่น้องครับผม
เวลาประจันพรที่บ้านนี่
<laughs> เบื้องเอาครับผมหนูอันนี้ของไอ้เชฟหนุ่ม
อันนี้ไม่ต้องดูเลย
เออ อันนี้ของเสียมอนครับ
มดแดง
อันนี้ของไอ้เซียนแค่ครับผม มดแดง อันนั้นของทหารครับ กำลังเต้นอยู่นะครับผม เออ โอ้ย
นี่ เอาได้กระเดากันแล้ว
พี่น้องเอ้ยอีหยังนี่
นี่โชว์บ่วงใหม่
ว้าบ่วงไม้ครับยังมาถืออยู่ครับผม
ผลิตใหม่ผลิตใหม่นี่
อันนี้ บ่วงแบบไม้ของเซียนจะล่อ
แบบใหม่
มือนี้บ่ได้จักตัวแค่หวน
มันเท่าแล้วเนาะ
<laughs> ต่อแล้วครับยอมรับครับผม
เอาแล้วเนาะเกี่ยวไม่มีเนาะ
โอ้โอ้ผักกระเดาครับเซียนแค่นำผักกระเดาบุญ นี่ บ่ได้รู้จักตัวเซียนแค่ผมครับแต่ว่าป่าอยู่ไส
เรื่องของเรา
ป่าไหมเซียนแค่
มีปลา
ใส่ป่าไปเบิ่งป่าครับผมเพิ่นว่าเพิ่นได้ โอ้ บ่ได้หนูครับของเซียนเคได้ปะตัวเดียวบ่ได้ตัวเดียวบ่
สองตัวเจอเก่ง
ฮะ เอายังยัดปากมันนั่น โอ้ ปลาเข็งก็กินเบ็ดปลาคอกินต่อครับผมนี่ ของเซียนเคครับ
ได้สองสองเด้งเนาะ
ได้สองเด้งเลยครับผมคุ้มค่าให้กันเซียนเคก็ได้สอง <laughs> มี เอ้า เริ่มหายากอีหลีครับผมหนู พี่น้อง หนูหายากอีหลีครับผมเดี๋ยวส่วนเชฟไปใส่เบ็ดหน้าผม เอาปลาคอหน่อยมากินดีกว่า เออเออ เอา เดี๋ยวใส่เบ็ดฮะสูบเลยบ่ ปะโถสูบเลยแม่นสร้างว่าเถอะ <laughs>
ผิดพลาดผิดพลาดอีก ผิดพลาดผิดพลาด
ครับผมพี่น้อง มาอยู่กับทีมงานดับแนวบ่ได้กินขัวหนูเลยเมื่อคืนนี้ครับผม หายากอีหลีครับ
กลัวปลาไหลครับ
เออเดี๋ยวต้องหาวิธีใหม่ครับผม
ไอ้โฮมนุ่มสิไปเอาบ่วงญี่ปุ่นวะ
ง่ายมอง ไปหาหมองที่มันมีครับ แต่ว่าหมองได้ก็ยากครับผมตอนนี้ ผมชวนไปห้วยราชห้วยราชครับอันนี้มันโมเมนห้วยราชครับผม
ห้วยเสา
<laughs> เอา เดี๋ยวว่ากันไหมครับผมอีกสองมือพ่อกันติดตามครับตอนนี้ห้วยราชครับผม ศิวะ ศรีแก้วครับทีมงานดับแนวครับ กลับบ้านแล้วครับผมสวัสดีครับ เดี๋ยวจะไปยามไอ้รอบ ไปยามรอบให้เบิ้งครับผมจากนี้ครับนี่จากนี้ไปไปยามรอบต่อครับ
โอ้อีกครั้งหนึ่งไหม
นี่ครับของ เซียนเคครับปลาคอตัวใหญ่อยู่ครับผมพี่น้องของเบิ้น
ติดปลาเค็งไหม
เออกลับบ้านครับผม
ลุกมันถอนแต่มาถือกูไปอยู่
เก็บของเก็บหยังกลับบ้านกัน หนูก็ห้องจุดๆอยู่ หนูตัวเดียวห้องอยู่นั่นแหละ
นกขี้เหล่ามันจึง